สวัสดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่เพื่อเปิดเผยดวงชะตา ชาวราศีกันย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ พลังงานบางส่วนอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านฟังอย่างมีสตินะคะ สิ่งใดจะเกิดหรือไม่เกิดไม่ได้ขึ้นจากพี่ไพ่นะคะ แต่ขึ้นกับการปฏิบัติตัวของท่านเองนะคะ กรรมเปลี่ยนได้ด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ชาวราศีกันย์ การงานเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการจบจากสิ่งเก่าๆ บางท่านได้ย้ายงานย้ายถิ่นฐาน ได้กลับบ้านเก่า ด้านสุขภาพเนี่ย ก็ต้องมีการระมัดระวังนะคะ ส่วนเรื่องชีวิตคู่เนี่ย เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ใครที่กำลังฟังคลิปสั้นนะคะ ขอให้ไปฟังคลิปเต็มด้วยนะคะ จะได้ทราบรายละเอียดนะคะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี้ย มันจะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นนะคะ ครูขอค่าครูด้วยการกดสติกเกอร์ กดไลค์ กดแชร์ หรือส่งดาวเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เรื่องราวใดดีๆก็ขอให้ท่านนั้นคอมเมนต์ อ่า น่ารักน่ารักรับพลังงานดีๆร่วมกันนะคะ ราศีกันในเดือนพฤศจิ พฤศจิกายนนี้นะคะ สิ่งที่ครูเห็นเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนะคะ ก็บางท่านเนี่ยมีโอกาสที่ กำลัง ขอแบ่งเป็นสอง สองประเด็นนะคะ ถ้าคนที่ทำสิ่งใดมานาน แล้ว ไม่ล้มเลิกไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านเนี่ย สู้อีกสักอึดใจหนึ่ง มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอย่างแบบที่ท่านไม่คาดคิดว่าสิ่งนี้มันจะบูม มันจะ มันจะปังขึ้นมาจนแบบเกิดความมั่นคง ครอบครัวอุดมสมบูรณ์นะคะ อ่า การงานเนี่ยมันจะมั่นคงขึ้นนะ กับอีก อ่า อันนี้ที่พูดคืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ คนที่ทำงานอิสระเนาะ เป็นอาชีพส่วนตัวของตัวเองอะไรแบบเนี้ย กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือคนที่ทำงานประจำ ทำงานกินเงินเดือนเนี่ย มันมีโอกาสนะคะที่ คุณจะตัดสินใจจบ จบจากสิ่งเก่า หรือ อาจจะจบจาก งานเดิมๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงงานใหม่ ตัดสินใจอย่างกระทันหันนะคะ ดวงเนี้ยถ้า จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะคะ มันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ดวงนี้เป็นดวงของคนมีเซนส์เนาะ แล้วก็เป็นคนมีปัญญา มี inspiration ในการทำงาน การตัดสินใจใดๆเนี่ย เดี๋ยวคุณจะแก้ปัญหาได้ในที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยช่วงนี้การเงินอาจจะหยุดชะงักนิดนึง เพื่อรอคอยการเปลี่ยนแปลงเนาะสำหรับคนที่มีฐานะครอบครัวอ่าฐานะ มีพื้นฐานครอบครัวที่ดีอยู่แล้วก็ไม่เดือดร้อนใดๆนะแต่ว่า มองจากดวงเนี้ยครูคิดว่า หลายๆท่านยังคง อ่า มีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นะ ยังไม่ได้ถึงขั้นเดือดเดือดร้อนมากมายแล้วก็ดวงของท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเดินทางนะเดินทางเพื่อ บางคนเนี่ยเดินทาง ไปท่องเที่ยวบางคนเดินทางไปแก้ไขปัญหาการงานบางคนเดินทางเพื่อกลับบ้าน นะคะกลับบ้านที่เราเคยอยู่อาศัยหรือกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเนาะ ก็ ขอให้ระมัดระวังในการเดินทางนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะ อืม ใช้รถใช้ถนนยวดยานพาหนะใดๆนะคะเตรียมความพร้อมสักนิดนึงตรวจตายวดยานพาหนะให้ดีท่านใดที่มีโรคประจำตัวนะคะก็เตรียมหยุกยาไปนิดนึงนะคะมีโอกาสที่โรคเก่าจะกำเริบอย่างกระทันหันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะแล้วก็ มีโอกาสที่ จะพบหมอพบแพทย์ ถ้าไม่ได้เป็นตัวท่านเองอย่างน้อยก็ไปเยี่ยมญาตินะคะไปโรงพยาบาลประมาณนี้ค่ะ นะ ส่วน ใครที่มี มีญาติผู้ใหญ่ มีคนเจ็บป่วยในบ้านนะคะขอให้ดูแลกันอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะ บางบางท่านเนี่ยได้รับข่าวร้ายนะได้รับ ข่าวการเจ็บการจาก จากคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของราศีกันนะคะ อาอาจจะเป็น ครึ่งหลังครึ่งหลังไปแล้วเนาะของเดือนพฤศจิกายนนะไม่ใช่ไม่ใช่ต้นเดือนนะ หรือไม่ก็เป็นประมาณว่ากลาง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 เดือนนะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆขึ้นกับชีวิตท่านนะคะ แต่ใดๆก็ตาม อืม ในบ้านของท่านก็ยังมีความมั่นคงเนาะ มีโอกาสที่จะ ร่วมรวมญาติทำบุญนะคะ กินเลี้ยงประมาณอย่างเงี้ยค่ะในครอบครัวนะคะ บางท่านมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายการเงินไปกับ สิ่งที่ท่านไม่ได้วางแผนเนาะไม่ได้อยู่ในแผนไม่ได้อยู่ในแผนที่วางไว้แต่จำเป็นต้องจ่ายเพื่อให้ปัญหานั้นจบลงนะคะ จ่ายไปเถอะค่ะ เพื่อเป็นการแก้ไข ให้สิ่งนั้นมัน จบไปได้ด้วยดีนะคะ ดวงนี้คิดว่าคุณยังมีกำลังที่ จะแก้ไขได้ ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย คุณ ขอคำปรึกษาจากผู้ผู้รู้ผู้ใหญ่ คน ใกล้ชิดที่มีวัยวุฒิมีคุณวุฒิที่ต่างจากคุณนะคะ ขอเข้าไปขอความช่วยเหลือได้ แล้วก็ ในช่วงเนี้ย ชาวราศีกันนะ คุณจะมีโอกาส ใกล้ชิดกับ ธรรมะนะคะ มีโอกาสได้ไปไหว้พระริมน้ำ มีโอกาสได้ไปไหว้พระใหญ่ มีโอกาสได้ร่วม สร้างบุญสร้างกุศล นะคะ ทำไปเถอะค่ะเพื่อเสริมเสริมดวงตัวเอง เสริมดวงบรรเทากรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือทำบุญโรงเอ่อโลงศพ ทำบุญผ้าขาวห่อศพ สภากาชาดประมาณนี้นะคะ ท่านใดที่ บริจาคเลือดได้ ดีค่ะ เสริมดวงชะตาให้ตัวเองนะ แก้เคล็ดดวงชะตาด้วยการทำฟัน บริจาคเลือดก็ดีค่ะนะคะ บางท่านเนี่ย กำลังต้องการขยับขยายธุรกิจกิจการ หรือที่ทำมาแล้วนะคะ เป็นงานออนไลน์งานเกี่ยวกับต่างประเทศ ก็ถือว่าเด่นนะคะในช่วงนี้ แต่ท่านที่ยังไม่ได้มีอาชีพรองรับ อย่าเพิ่งออกจากงาน อย่าเพิ่งหางานใหม่นะคะ นอกเสียจากว่ามีความจำเป็นจริงๆที่ จะต้องจบจากงานเก่า นะคะ เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย เดี๋ยวท่านจะหาช่องทาง มันจะมีช่องทางไปอะค่ะ ท่านจะหาช่องทางออกได้ด้วยตัวเองนะคะ บอกอย่างที่บอกนะคะ คุณเป็นคนของ อ่า เป็นดวงของคนที่มีความ มุ่งมั่นพยายามนะคะ ทำสิ่งใดไม่ล้มเลิกง่ายๆ แล้วก็ช่วงเนี้ยจะมี เป็นคนมีเสน่ห์ มี inspiration ในการทำงาน มีไอเดียต่างๆหลากหลาย เดี๋ยวคุณจะ สามารถสร้างความมั่นคงให้ตัวเองได้ในที่สุดนะคะ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ย ขอให้คุณ ดึงใจให้เย็นลงนะคะ ปรับใจของเราเนี่ย ให้อยู่ในพลังงานที่ดีนะ เดี๋ยวเราจะมีสติและคิดหาทางออกได้ในที่สุดนะคะ ไม่ต้อง วิตกกังวลเกินเหตุเนาะ ด้านการเงินก็เหมือนกันนะคะ เมื่อคุณแก้ปัญหาด้านการงานได้แล้วเนี่ย การเงินของคุณเนี่ย จากที่เคยหยุดชะงักติดขัด เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็เป็นอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ครูคิดว่าพูดครบแล้วนะคะ อ๋อ อีกเรื่องนึง ความรักของคนโสดเนี่ย มีเสน่ห์ก็จริง แต่คุณยังแก้ปัญหาเยอะวุ่นวายเนาะ อ่า ส่วนความรักของคนมีคู่เนี่ย ให้ระมัดระวังนะคะ ระวังความเคร่งเครียดจากทุกสิ่งในสภาวะรอบกายที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้เราเกิดการวิวาทกับคนใกล้ชิดกับคนในครอบครัวนะคะ อ่า ความเครียดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ รับศึกด้านนอกแล้ว ศึกด้านในเราก็อย่าให้เกิดขึ้นเนาะ ใจเย็นๆ อย่าให้เกิดไฟในเรือนนะคะ ขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลจิตใจกันเนาะนะคะ เป็นน้ำเย็น เยียวยาจิตใจกัน ชโลมจิตใจกันนะคะ ก็อย่าให้ครอบครัวแตกแยก ศึกด้านนอกเป็นยังไง ศึกด้านในอย่าให้เกิดนะคะ ก็ครูคิดว่าครูพูดได้อย่างครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ฟังหลายๆรอบ ลองดึงพลังงานให้เข้ากับลีลาชีวิตของเราเนาะ ว่ามันจริงไหม มันตรงไหม เรื่องใดตรงไม่ตรง คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ก็จะต่อว่ายังไงก็ซอฟต์ๆหน่อยนะ ครูดูให้อย่างด้วยความตั้งใจนะคะ แต่ว่าก็อ่านตามไพ่สิ่งใดจะเกิดไม่เกิดอยู่ที่ตัวท่านนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครูเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวราศีกันย์เนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยนะคะ มีพลังของคนที่สร้างสรรค์การงานการเงินได้อย่างมั่นคงนะคะ บายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ